สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีวันเสาร์สวัสดีวันหยุดที่สดใสสำหรับทุกๆคน เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินกันต่อ เหลือ ธาตุสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มากันที่ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร 16-30 กันยาค่ะ งานเงินและชีวิตรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ มาดูกัน อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะดินจ๋าพฤษภกันย์มังกร โอ้ ได้เงินก้อนโตมายัง หรือว่าอยากได้เงินก้อนโต หรือว่ารอเงินก้อนโต โอ้ชีวิตวุ่นวายอยู่เหมือนกันช่วงนี้นะจ๊ะ โอ้10ถ้วยเลยครอบครัวมีความสุขนะ เหมือนรอเงินอะเหมือนรอเงินอยู่ สถานการณ์การเงิน โอ้ ในใจมี10ดาบเลยเหรอ ทำไมเป็น10ดาบล่ะ โอ้ The Empress รอดตัวไปไพ่ดีนะ ไพ่ยังเป็นไพ่ที่ดีและสวยงามเสมอ <laughs> มา เอาการงานการเงินและความรักก่อนนะจ๊ะไพ่ใบแรกเป็น The World มันเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ย The World มันหมายถึงการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่เขาเรียกว่าโลกมันหมุนไปตามกาลเวลาในแต่ละวันมันหมุนไปตลอดชีวิตก็มีขึ้นมีลงมีดีมีร้ายนะจ๊ะแต่ว่าไพ่ใบนี้มันมองถึงโอกาส เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีจะผ่านพ้นไปหรือเปล่า สิ่งที่ไม่ดีจะผ่านพ้นไปก็จะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาแทนที่ของคุณนะจ๊ะมันมองถึงชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เป็นไปในทิศทางที่ดีจะพบผู้คน หรือมีวาสนาต่อกันหรือมีคนเกื้อหนุนจุนเจือเขาเรียกว่าคนอุปถัมภ์ค้ำชูในระยะยาวๆเลยยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยได้คนอุปถัมภ์ดีอะได้คนอุปถัมภ์ดี นะจ๊ะ เรื่องสำคัญของคุณนะอาจจะเป็นบางอย่างที่ในชีวิตที่ผ่านมาลักษณะของ มันมองถึง ประตูบานเก่าสิ่งเก่าๆสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้าย ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคุณนะมันจะผ่านออกไปเขาเรียกว่าหมุนแล้วมันจะผ่านออกไปมันจะผ่านพบเรื่องดีๆสิ่งดีๆอะไรที่ดีกว่า แต่ว่าคุณต้องเอาสิ่งเก่าๆที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของชีวิตการใช้เงินความรัก หรืออะไรก็ตามเอามาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเพื่อที่ผ่านมาเพื่อก้าวไปสู่ การเติบโตของชีวิตครั้งใหม่ นะจ๊ะมันดีทีเดียวนะ บางทีเราต้องเรียนรู้จากอดีตค่ะเอาอดีตมาเป็นบทเรียนสอนใจและทำยังไงที่จะไม่กลับไปเหมือนอดีต ความรู้สึกของคุณน่ะณตอนนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าอย่างถ้าเมื่อก่อนคุณมีเงินเยอะแยะมีเงินมีทองมีความมั่นคงแต่ตอนนี้ความมั่นคงมันไม่ค่อยมีอ่ะ ก็ต้อง เรียนรู้ใหม่ๆนะคะการเงินค่ะจะมีความสำเร็จแล้วก็มีความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินการได้รับโชคลาภ การที่คุณรอคอยเช็ครอการเบิกจ่ายรออะไรก็ตามก็จะได้เงินที่รอแล้วก็สมหวังนะคะ คล้ายๆวงจรชีวิตที่มันเปลี่ยนไปแต่มันแค่เปลี่ยนไปมันอาจจะไม่ดีมาแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากมีปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้ไพ่ของ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆนะเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี อย่าอยู่กับที่มากนักนะคะออกเดินทางหน่อยไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายพลังงาน นะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณมีเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆ คลี่คลายไปนะจ๊ะ10ถ้วยมองถึงครอบครัวคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นนะอาจจะรวมกันอาจจะได้เจอได้ข่าวดีได้มีความรู้สึกถึงการเป็นครอบครัวครอบครัวดูมีความสุขนะจ๊ะ แต่ว่าบางครั้งถ้ามีหนี้มีสินก็อาจจะยังต้องรอหน่อยรออะไรรอหนี้รอสินรอการจัดการมันมีเรื่องเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเสียเงินบางทีอาจจะเสียเงินไปกับอาหารการกินกับครอบครัวกับบุตรหลานบริวารโทรศัพท์เสียต้องซ่อมคอมเสียอะไรเสียแบบเนี้ยมันมีเรื่องแล้วก็มีโอกาสก็ไปทำบุญทำทานทำสังฆทานสักนิดหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้มันไพ่ของคนแบบ ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยอาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพก็ได้หรืออาจจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสียแต่ต้องเสียอะไรอย่างเงี้ย ไพ่จบเนี่ย มันยังไม่จบสิ มันมีเรื่องที่น่ายินดีค่ะมีข่าวที่น่ายินดีมีเรื่องที่น่ายินดีมีสิ่งที่ทำให้กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกถึงความดีใจถึงความสดใสหรือมีช่องทางในการหากินอะไรใหม่ๆนะคะคนรอบข้างทำให้คุณคิดมากนะ บางทีคนรอบข้างเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คุณขบคิดหรือไม่มีแรงสู้แต่ว่าคุณจะรู้สึกดีมีการเจอเพื่อนเจอฝูง ได้ดิ้งแดงแห้งเฮาได้พบปะญาติพบปะมิตรพบปะเพื่อนฝูงแต่มันมีอารมณ์ของความอ่อนไหวในท่าทีนะตอนนี้นะชีวิตที่คุณต่อ ชีวิตที่ผ่านมามันดิ้นรนต่อสู้แก้ปัญหามาเยอะแล้ว ถึงคราวสบายแล้วว่า The Empress มาแล้วอะ ไพ่ของคุณ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคุณนายชี้นิ้วสั่งเลยนะ ไพ่ของคนที่มีรากฐานชีวิตที่ดี ได้คนอุปถัมภ์ค้ำชูดี ได้คู่ชีวิตดีหรือว่าได้คนที่เป็น คล้ายๆว่าอย่างเนี้ยพ่อโอ๊ยโอ๊ยขอโทษ ได้คนที่สนับสนุนเช่นพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเป็นคนมีทรัพย์และบางคนมีธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน เป็นที่นาที่สวนเทือกนาสวนอะไรเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ครอบครัวเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูดี จะลงทุนลงรอนอะไรช่วงนี้ก็โอเคอยู่นะ การเงินก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตตามที่ต้องการ ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนค่ะ บอกตรงๆเลยจังจะสามารถประคองตัวเอง ยังจะสามารถพาตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นได้ สถานการณ์การเงินช่วงนี้ก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู จะเป็นคนใกล้ชิดในครอบครัว หรือจะเป็นเจ้านายเป็นหุ้นส่วนเป็น partner หรือว่าเขาเอาเงินมาใช้หนี้ก็ได้ทั้งนั้นไพ่ดูโดดเด่นในเรื่องของ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่แบบ ได้บางคนมาจากรากฐานชีวิตที่ดีอะนะจ๊ะศักยภาพของคุณมีแน่นอน ไม่ลำบากค่ะไพ่ใบนี้ไม่ลำบาก ใช้ชีวิตอย่างดี ตอนแก่ถ้าสักอายุ50 ปีขึ้นไป ยิ่งแก่ยิ่งสบายอยู่ด้วยกว่า ถ้าคุณบอกว่าโอ้ชีวิตคุณไม่เห็นสบายเลย ถามมองไปถึงคนที่รอบด้านคุณอ่ะ คุณได้ไปไถนา คุณได้ไปขายของอยู่ข้างถนนไหม คุณได้อยู่ดีมีสุขมีกินอิ่มนอนหลับหรือเปล่า นะมันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบความสบายของคุณอ่ะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ว่าคุณมีล้านหนึ่งคุณสบายยัง คุณมีแสนหนึ่งคุณสบายหรือยัง คุณมีหมื่นหนึ่งคุณสบายหรือยังเรียกว่าความสบายที่มัน ไม่เท่ากัน บางคนมีตังเก็บมีเงินเก็บ10,000ดีใจจะตายอยู่แล้ว บางคนมีเก็บล้านหนึ่งยังรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะพอแค่ไหน บางคนมีอยู่ในกระเป๋า5 ล้าน10 ล้านยังคิดว่าตัวเองลำบาก คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ จิตใจที่ดีของคุณจะช่วยส่งเสริมชีวิต ช่วยส่งเสริมการงาน ช่วยส่งเสริมให้คุณได้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ไพ่ The Empress เป็นไพ่จบเป็นไพ่ที่ดี คนอุปถัมภ์ค้ำชูดี มีความสุขนะจ๊ะ เรื่องของความรักค่ะมาที่เรื่องของความรักกัน ความรักมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์อาจจะน้อยใจคนรักอาจจะทะเลาะกับคนรักอาจจะบางคนเป็น single mom single dad เป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายก็ได้ความรักเนี่ยคุณรักครอบครัวนะ คุณเป็นคนรักครอบครัวมากเลยดินพฤษภกันย์มังกรคือแบบบางคนเห็นครอบครัวเป็นหลักบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่พี่น้องและชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จมีความสุขดีบางคนโสดอาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้อาจจะมีลูกติดดูแลลูกดูแลเต้าอะไรเงี้ยความรักเนี่ยอาจารย์มองเห็นความรู้สึกว่าถ้ารักไม่ดีเนี่ยบางคนเพิ่งจบจากความรักมาหรือบางคนแอบรักคนมีเจ้าของหรือบางคนรักใครก็ตามไม่สมหวังเนี่ยอาจารย์มองว่า <coughs> คุณอาจจะต้องตัดใจเรื่องของความรักบางคนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนคุณเริ่มตระหนักได้แล้วว่าการที่คุณอยู่แบบนั้นคุณไม่ได้มีความสุขThe Hangman มาบอกว่า บางทีเราต้องเสียสละเกินไปไหมเราต้องทนเกินไปไหมกับสถานการณ์บางอย่างซึ่งมันไม่ happy กับคุณบางทีคุณอาจจะรู้สึกตัดใจไม่อยากทนแล้วค่ะเงินฉันก็มีหน้าที่การงานฉันก็ดีฉันก็ไม่อยากทนแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นก็ได้นะคะ อ่ะมาดูไพ่ของความรักกันอีกสักหนึ่งใบ The Star คุณอาจจะเริ่มต้นในชีวิตของคุณนะตอนนี้คุณอาจจะเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะการเริ่มต้นจะเจอกับคนที่ดีกว่าหรือการรอคอยวาสนาที่มันจะพาคนที่ดีมาก็ได้หรือว่าบางทีก็ไม่ได้สนใจและ มองถึงบางคนนะก็ไม่ได้สนใจในความรักค่ะจะมาก็มาจะไปก็ไปไม่ได้อินไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นแล้ว เหมือนคุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่า นะคะบางทีบางคนอยู่ในอาการของว่าจะดีก็ไม่ใช่ แต่มันก็จะไม่ดีก็ไม่เชิง มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่บางทีทะเลาะกันบ้างบาดหมางกันบ้าง เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็ซ้ำๆเดี๋ยวก็เดิมๆในลักษณะของแบบนั้น บางคนอาจจะได้คู่ที่ดีนะคะอาจจะคุณถ้าคุณรอใครบางคนอยู่อาจจะได้คู่ที่สอดคล้องต้องกันมีความเข้าอกเข้าใจกันก้าวผ่านเรื่องแย่ๆไปด้วยกันบางคนเป็นคู่ที่ดีกันอยู่แล้วจับมือกันไปลักษณะแบบนั้นอ่ะมาดูกันว่าคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม คนโสดค่ะ โอ้ยก้าวถ้วยเลยนะโสดสวยและรวยแพงค่ะคนโสด คุณตามหาความรักไหมหรือว่าไม่ตามหาคะคนโสดพร้อมใจที่จะอยู่คนเดียวก็ได้ถ้าคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ดีนะเหมือนก็ไม่ได้อยากได้หรือบางคนคนโสดไปแอบรักคนมีเจ้าของก็มี ตัวคุณเป็นโสดแต่ในใจคุณอาจจะไปโฟกัสอยู่กับใครบางคน อาจจะไปโฟกัสกับใครบางคนอาจจะมีความรู้สึก ของการไปชอบใครบางคนแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ในลักษณะแบบนั้น คนโสดโสดไปก่อนค่ะโสดสวยรวยมากค่ะมีเงินก็ซื้อของช่วงนี้อาจจะโฟกัสกับเรื่องของชีวิตซื้อเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาบางคนอาจจะมองไปถึงการไปทำศัลยกรรมก็มีโอกาสที่ดีนะจ๊ะคุณกำลังมองถึงความรัก ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่เงินต่างหากที่คุณกำลังให้ความสำคัญณตอนนี้คนโสดมีคนเข้ามาแต่ไม่เอาหรอกค่ะยังไม่ใช่คนที่ถูกใจยังไม่ใช่คู่ก็ได้อ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมองถึง บางคนอาจจะได้จบอาจจะได้หลุดพ้นซึ่งกันและกันใช่บางคนแต่มันเป็นลักษณะของจบไปแล้วกลับมาแล้วบางคนได้หลุดพ้นจริงๆนะมันมีโอกาสของการหลุดพ้นกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแต่มันอยู่ที่คุณแหละ ว่าคุณจะอยากหลุดพ้นไหมเพราะบางคนน่ะมันมีเรื่องราวหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์แต่คุณก็ไม่ยอมที่จะหลุดออกไปโอเคไหม อ่ะ มาดูกันว่า มันไม่มีความชัดเจนมีแต่การจบนะ มาดูกันว่ารักซ้อนรักสามเศร้าจะเป็นยังไงรักสามเศร้าจะเลิกก็ไม่ใช่จะไปต่อก็ไม่ดีไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบคุณยังหึงยังหวงคุณรู้สึกว่าคุณมีคนนี้มันมีความสุขจริงๆมันไม่ใช่ความสุขหรือเปล่ามันเป็นทั้งรักทั้งชังทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งทุกข์ทั้งรักทั้งเลิกไม่ได้หรือเปล่า ลองถามตัวเองดูว่าคุณกำลังลุ่มหลงอยู่กับอะไร บางทีสิ่งที่คุณมองเห็นมันอาจจะเป็นภาพลวงตาคนนี้อยู่ด้วยแล้วรักนี้มันมีความสุขจริงๆหรือเปล่าหรือมันมีความทุกข์มากกว่าความสุขบางอย่างที่ทำให้คุณเริ่มไม่มั่นใจ หรือการไปลุ่มไปหลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีบางคนน่ะอยู่ในรักซ้อนไปแอบชอบคนมีเจ้าของหรือเราเองมีเจ้าของเราไปชอบเขา มันเป็นการไปไปกลับกลับมันยังไม่หมดบุญหมดกรรม ความผูกพันที่มันยากที่จะปล่อย มันปล่อยไม่ได้มันเป็นแรงดึงดูดมันเป็นเหมือนถูกมัดไว้ในชาติอดีตมันยังตัดไม่ขาดมันยังมีความเสน่หาทางใจเสน่หาทางกายมองถึงความรุ่มหลง บางอย่างที่ทำให้คุณต้องอยู่ต่อ บางครั้งคุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ไปดูกันคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงคนที่คุณรักเนี่ยใครกันที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ มาดูสิเขาจริงใจกับคุณไหมเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาก็รักแต่รักแบบไม่ทำอะไรคุณเปย์เขาไหมถ้าคุณเปย์เขาเขาก็มองคุณมีสตังค์เขาอยากเริ่มต้นกับคุณเพราะคุณหน้าตาดีเงินคุณเยอะก็ได้เขาคิดยังไงกับคุณคุณดีลกับคนเจ้าชู้ไหมคะใครบางคนในที่นี้เจ้าชู้ คนถามว่ารักไหมมันเป็นความรู้สึกของคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อการให้เพราะคุณเป็น The Empress เลยนะคุณเป็นบางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนมีสตางค์ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอก็เห็นคุณดีมีสตางค์ ความรักรักแต่ไม่ทำอะไรอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ของคนเจ้าชู้ป่ะคนเจ้าชู้เนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่ารักใครก็ได้ใครเข้ามาก็รักหมดนั่นแหละเพราะคนเจ้าชู้มีรักอยู่ทั่วๆไปเขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เหมือนมันไม่มีสถานะนะมันวนๆกันอยู่แบบเนี้ยจริงใจไหมเหรอมันเป็นความต้องการถามว่าจริงใจไหมจริงใจได้ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ เขาก็ไม่ได้อะไร ถ้าไปได้ก็ไปนึกออกปะเออ อืม อืม มันเป็นความคุณอาจจะดีกว่าคนมีเจ้าของแล้วก็ได้นะ เขาจริงใจไหมเหรอ ก็อยากจะจริงใจถ้าคุณอยู่ได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาแผนของเขาเกี่ยวกับตัวคุณมีอะไรบ้างคะ แผนของเขาที่มีต่อคุณ เขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณก็ได้นะเขาแผนของเขานะ เขาอยากได้คุณแต่ว่าเขาอยากได้ความสัมพันธ์เขารู้สึกดีกับคุณนะแต่เขาก็ไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้นเขามีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นเขามีสิ่งที่ไม่ได้บอกคุณถ้าการไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันเกิดความหนักใจค่ะ มันเกิดความหนักใจมันเกิดการเบื่อมันเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือมันเกิดอะไรที่ทำให้เขา แย่อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ไปต่อ แต่ถ้าอยู่แล้วมันสบายใจดี อยู่มันแล้วมันแฮปปี้ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไปต่อก็ได้นะคะโอเคไหมอ่ะ มาดูกัน ว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป บางคนวนไปวนกลับค่ะบางคนเก็บกอดกันไว้โดยที่ไม่ได้มีความสุขเป็นเลเวอร์ ความสัมพันธ์นี้เป็นเลเวอร์ ไม่ได้เลือกกันไม่ได้มีฐานะถามว่าชอบกันไหมชอบ ถามว่าชอบไหมชอบ ถามว่า ชอบแบบไหนชอบแบบความหลงไหลไม่ได้ชอบมันเป็นลักษณะของคนที่ไม่ได้ชอบด้วยความจริงใจมันเป็นลักษณะของคนที่ชอบกันเพราะอาจต่างคนต่างมีประโยชน์คุณมีประโยชน์อะไรกับเขา support เงิน support ใจ support ในเรื่องที่เขาต้องการกิเลสตัณหา หรือคุณเป็นแค่ตัวเลือก มันมีโอกาสของการที่ใครคนหนึ่งเป็นแค่ตัวเลือกแค่นั้นโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ เครียดเนาะช่วงเนี้ย ความรักครั้งนี้10 ดาบควรตัดใจค่ะควรจบเถอะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเสียใจมีความทุกข์มากกว่าความสุข นะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปต่อคุณก็ต้องรับให้ได้ตรงสิ่งที่เป็นอยู่แต่ถ้าคุณอยากจะจบจากความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่ไปต่อชีวิตคุณอาจจะเจอความรักที่ดีกว่านี้อาจจะเจอรักแท้แต่ถ้าคุณยังไม่ปล่อยคนเก่าคนใหม่มันก็ไม่เข้ามาหรือเปล่า คนเก่าไม่ไปคนใหม่จะมาตรงไหนละจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์พลังงานไม่ดีออกไปคนใหม่ก็จะได้เข้ามาไง หัวใจคนมันมีคนนั่งอยู่แล้วตรงกลางถ้าคุณไม่เคลียร์พลังงานเก่าๆไม่เคลียร์สิ่งเดิมๆออกไปแล้วคนใหม่จะมาตรงไหนเขาเรียกว่าคนเราถ้าคุณมัวแต่ มีความรักที่ไม่ดีคุณเสพติดคุณเสพมันเป็นความรู้สึกคนไม่ดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะดึงดูดแต่พลังงานไม่ดีไม่ดีเข้ามาถ้าคุณมีความรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดใสมันก็จะดึงดูดความสุขสดใสดึงความรักที่ดีดึงคนดีๆเหมือนคุณไปวัดนะคะ คุณมีความสุขคุณก็ได้ ความได้บุญได้ความสุขก็อาจจะเจอคนดีๆก็ได้เพราะฉะนั้น อะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ปล่อยวางอะไรก็ตามที่มันทำให้เราทุกข์เกิดมาใช้ชีวิตค่ะอย่าไปเกิดมาใช้เวรใช้กรรมนะบอกโอ้ยเรามีกรรมเราต้องมาเจอคนคนนี้เพราะกรรมของเราไม่ใช่กรรมมันอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเรานี่แหละถ้าเรารู้ว่าเกิดมาแล้วเราทุกข์กับคนคนนี้คุณจะทนอยู่ไปทำไมในเมื่อคุณทุกข์กับคนคนนี้สิ่งนี้ไม่ได้สามารถตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้คุณจะมีความรู้สึกที่มันทุกข์แบบนี้ไปเพื่ออะไรนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ